ในวันนี้นะครับผมก็ได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บริเวณป่า ข้างตลาดนัด700ไร่อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สาเหตุที่ผมได้พาทุกท่านลงมาในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าหน้าที่กู้ภัยนายหนึ่งนะครับว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้น น้องครับไม่ทราบว่าวันนี้ได้เกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
ครับ เมื่อช่วงเย็นนะครับ มีลูกน้องผ่านมาบริเวณ700ไร่นะครับ ทางป่านี้ และเข้ามาแจ้งผมว่าพี่ให้ไปช่วยดูหน่อยตรวจสอบหน่อย ผมมีคนมาพบเด็กว่าพบเด็กมาทิ้งไว้ในป่า
มีคนเอาเด็กมาทิ้งไว้ในป่าใช่ไหมครับคือขอให้เรามาตรวจสอบให้ดูหน่อย
ใช่ครับ เอามาทิ้ง ครับผม
เพราะว่าตอนนั้นมันช่วงโพเพแล้วใช่ไหมครับ
โพเพเย็นนะครับครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมกับน้องโดนะครับก็จะลงพื้นที่มายังจุดที่ได้รับแจ้งว่ามีการพบเด็กบริเวณนี้นะครับซึ่งหากเราพบจริงๆนะครับเราก็จะทำการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้เราอาสาลงพื้นที่เข้าตรวจสอบก่อนนะครับเดินเลย นี่นะครับตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ป่าที่ค่อนข้างมีความมืดสนิทอย่างมากนะครับ นี่นะครับ ซึ่งผู้ที่พบนั้น พบว่าเจอเด็กอยู่ที่บริเวณย่านนี้นะครับเราจึงอาสาลงพื้นที่เข้าตรวจสอบและตามหานะครับ ว่ามีเด็กตามที่ได้รับแจ้งจริงหรือไม่แต่อย่างใดนะครับ จุดที่ได้รับแจ้งอยู่บริเวณไหน
บริเวณแถวเนี้ยครับ
จุดที่เป็นกองขยะนี่แหละครับ
น้อง ครับผมน้องที่เขาแจ้งว่าอยู่แถวบริเวณกองขยะที่เป็นโค้งเนี่ยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะออกตามหานะครับว่ามีเด็กถูกนำมาทิ้งไว้จริงหรือไม่แต่อย่างใดนะครับ เอาค่อยๆสังเกตดู หนู
เฮ้ย
หนูเอ้ย
หนูได้ยินลุงไหมเอ่ย
หนู จะเป็นไปได้เหรอครับว่าจะมีเด็กมาถูกทิ้งไว้บริเวณนี้ นี่นะครับเราก็ มาอาสาตรวจ ตาให้แล้วก็มาตามหาความจริงในเรื่องนี้ให้นะครับ หนู เจอไหม หนู นี่นะครับเราก็พยายามตามหาในจุดต่างๆนะครับที่ คิดว่า เด็กจะมาอยู่ได้นะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ทุกท่านเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ได้เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆสาดไฟนะครับเข้าไปในจุดที่ผมคิดว่าผมเจอเด็กแล้วนะครับ นี่นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเห็นผ่านตาน่าจะเป็นเด็กนะครับ นี่นะครับบริเวณนี้นะครับ หนู เห็นไหมเมื่อกี้เห็นเหมือนพี่เห็นไหม
เห็นครับเห็นแวบนึงครับแวบนึง
เอาละครับเดี๋ยวเราคิดว่าน่าจะมีเด็กจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับทุกท่านเห็นไหมครับ เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับนี่แหละนะครับ เป็นเด็กนะครับเด็กจริงๆนะครับ เป็นเด็กตามที่ได้รับแจ้งอย่างที่มีผู้ประสบพบเจอนะครับว่ามีเด็กถูกนำมาทิ้งไว้บริเวณตลาดนัด700ไร่นะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้เจอแล้วนะครับ เด็กคนนี้มีชื่อว่า มีชื่อบอกไว้ด้วยนะครับว่า ไอ้ไข่นะครับ นี่นะครับเป็นเด็กที่ มีคนพบว่าถูกนำมาทิ้งจึงให้ผมนั้นช่วยเป็น สื่อกลางในการที่จะมาตามหาความจริงและตรวจสอบนะครับตอนนี้เราก็ได้พบเด็กตามที่ได้รับแจ้งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะทำพิธี จุดธูปบอกกล่าวนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเด็กที่เราพบหรือไอ้ไข่นี้ มีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่หรือไม่แต่อย่างใด แต่การเดินทางมาในครั้งนี้ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจุดธูปบอกกล่าวเพื่อทำการขอเลขขอหวย ซึ่งหาก ไอ้ไข่ที่สถิตอยู่ในหุ่นนี้มีอยู่จริง ก็ขอให้เขานั้นได้บันดาลโชคลาภให้กับพวกเรานะครับเดี๋ยวผมจะนำธูปเลขมาทำการจุดที่บริเวณไอ้ไข่ณเวลานี้นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำพิธี ขอโชคลาภกันนะครับจากพี่ไข่นะครับ ซึ่งเราได้ประสบพบเจออยู่บริเวณป่าได้มีผู้นำพี่ไข่มาทิ้งไว้ที่นี่เราจึงขออาสาเป็นตัวแทนของ ทุกคนนะครับในการขอเลขเด็ดในครั้งนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะกล่าวขอเลขเด็ดกับไอ้ไข่กันนะครับ ตอนนี้น้องจะท่องคาถาที่ได้มีการ
พุทธัง
จดจำมานะครับในการบูชาไอ้ไข่นะครับ
สุปฏิโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
เสร็จยัง ขอกราบพี่ไข่
ขอข้าพี่ไข่
วันนี้ข้าพเจ้าไม่ได้มาลบหลู่
วันนี้ข้าพเจ้าไม่ได้มาลบหลู่
เดินทางมาพบเจอกันโดยบังเอิญ
เดินทางมาพบเจอกันโดยบังเอิญ
ซึ่งหากพี่ไข่มีดวงวิญญาณสถิตอยู่จริง
ถ้าหากพี่ไข่มีดวงวิญญาณสถิตอยู่จริง
ขอให้บันดาลโชคลาภให้กับพวกเรา
ขอให้พี่ไข่บันดาลโชคลาภให้กับพวกเราและก็ผม
ซึ่ง พวกเราจะทำการจุดธูปเลข
ซึ่งพวกเราจะทำการจุดธูปเลข
ขอให้เลขทั้ง3ตัวนี้เป็นโชคเป็นลาภให้กับทุกคน
ขอให้เลขทั้งสามตัวนี้ออกมาเป็นโชคเป็นลาภให้กับทุกคน
ที่ดูข่าวอยู่
ที่ดูข่าวอยู่
ซึ่งหากเราถูกหวย
ซึ่งหากเราถูกหวย
เราจะนำสิ่งของมาบูชากราบไหว้
เราจะนำสิ่งของมาบูชากราบไหว้
ขอให้พี่ไข่
ขอให้พี่ไข่
ช่วยบันดาลโชคลาภให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ช่วยบันดาลโชคลาภให้กับพวกเราด้วยครับ
ผักไหม จุดธูปเลยจุดธูปเลขเลย เราจะตั้งกล้องเอาไว้จนกว่าเลขจะธูปจะไหม้จนหมดนะครับ ก็ขอให้เลขนี้ออกมาเป็นโชคเป็นลาภให้กับพวกเรา ขอให้พี่ไข่หรือไอ้ไข่นะครับ ช่วยบันดาลโชคลาภให้กับพวกเรา ให้เราได้มีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ในงวดนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับพื้นที่ในบริเวณจุดนี้ไม่มีลมพัดผ่านเลยนะครับ นิ่งเงียบสงบมาก และทุกท่านลองสังเกตควันธูปในตอนนี้ดูก่อนนะครับ ซึ่งธูปนั้นกำลังไหม้ไปเรื่อยๆ แล้วก็กำลังเลื่อนตัวเลขลงไปถึงตัวเลขที่2นะครับ ก็ทุกท่านคอยสังเกตดูนะครับว่าธูปนั้นกำลังไหม้เป็นปกติ ไม่ได้มีความผิดสังเกตแต่อย่างใด แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ทุกท่านคอยสังเกตนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความผิดปกติหรือไม่นะครับ ทุกท่านสังเกตเห็นไหมครับว่าควันนั้น ขึ้นมากกว่าผิดปกติเลยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่ พี่ไข่จะบอกให้รู้ว่าเขานั้นมีดวงวิญญาณสถิตอยู่ที่นี่จริงๆก็เป็นได้นะครับ นี่นะครับ ทุกท่านเห็นธูปไหมครับ ที่จุดมานี้ได้ขึ้นโชยขึ้นมาเยอะมากกว่าผิดปกติจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเลขที่ออกมาทั้ง3ตัวนั้นจะเป็นเลขอะไรนะครับ ตอนนี้เลขได้ไหม้ไปถึง2ตัวแล้ว ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคือเลขอะไรกันแน่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้เห็นกันชัดๆหลังจากนี้นะครับ นี่นะครับก็ขอให้พี่ไข่นั้นช่วยบันดาลโชคลาภให้กับพวกเรา ให้พวกเรานั้นได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองไว้ใช้หนี้ใช้สินให้หมดในเร็ววันนะครับ ซึ่งหาก มีโชคมีลาภในครั้งนี้ก็จะนำสิ่งของมาถวายให้กับพี่ไข่นะครับ ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าใครได้นำพี่ไข่มาทิ้งไว้ที่บริเวณป่าแห่งนี้นะครับ จนมีผู้มาพบและให้ผมนั้นได้มาตรวจสอบ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขทั้ง3ตัวกันนะครับว่าจะเป็นเลขอะไร ตอนนี้ธูปนั้นได้โหมอย่างรุนแรงจริงๆนะครับทั้งที่ตอนนี้ก็ไม่มีลมด้วยนะฮะ ท่านเห็นไหมครับ นี่นะครับตอนนี้ดูนะครับดูนะครับทุกท่าน ธูปนั้นโชยขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยจริงๆนะครับ เหมือนพี่ไข่กำลังจะบอกให้เรารู้ว่าในหุ่นรูปนี้มีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่นะครับนี่นะครับไม่ต่างอะไรกับดวงวิญญาณที่กำลัง เวียนออกมาจาก ตัวหุ่นเลยนะครับ นี่นะครับผมถึงกับขนลุกเลยนะครับ นี่นะครับ ทุกท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมานะครับผมเองก็เป็นเพียงผู้ที่จะนำความจริงมาปรากฏให้กับทุกท่านได้เห็น เอาละครับตอนนี้ธูปนั้นก็ไหม้จนหมดแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเป็นเลขอะไร เอาละครับตอนนี้เลขทั้ง3ตัวก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเป็นเลขอะไรดูกันเอาเองนะครับใครเห็นเป็นเลขอะไรนะครับก็ขอให้พี่ไข่ช่วยบันดาลโชคลาภให้กับพวกเรานะครับเอาละครับมาลุ้นกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านเห็นกันชัดๆนะครับ ว่าเป็นเลขอะไรนะครับดูกันเอานะครับ เห็นไหมฮะ ดูเอานะครับแล้วก็ พิจวิเคราะห์เอานะครับว่าเป็นเลขอะไร ซึ่งแล้วแต่คนจะมองนะครับ191หรือ131ก็แล้วแต่ ที่คนจะมองนะครับ หรืออาจจะเป็น791ก็เป็นได้หมดนะครับ ดูเอานะครับ มันเป็นเลขที่ก้ำกึ่งมาก นะครับอาจจะเป็น791 731 131ก็ล้วนเป็นไปได้หมดหรือ191นะครับก็ล้วนที่จะเป็นไปได้หมดทุกท่านก็ลุ้นเอาเองนะครับก็ตีกันเอาเองเอาละครับในวันนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยและขอให้ไอ้ไข่หรือพี่ไข่นั้นบันดาลโชคลาภให้กับพวกเราร่ำรวยร่ำรวยกันทั่วหน้าแล้วนะครับ นี่นะครับตลอดระยะเวลาที่เราได้ทำการขอหวยและอยู่ณบริเวณแห่งนี้นะครับน้องนั้นก็ได้มี ปรากฏการณ์ที่ขนลุกโดยที่หาสาเหตุไม่ได้นะครับ นี่นะครับอาจจะสื่อถึงดวงวิญญาณที่มีอยู่จริงก็เป็นได้นะครับก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณไม่ทราบว่าน้องรู้สึกยังไงบ้างครับน้องคิดว่ามีดวงวิญญาณของไอ้ไข่อยู่จริงไหมครับ
มีจริงครับ ผมรู้สึกว่าวูบตลอดความเย็นขนลุกซู่ตลอดครับผม
ตลอดที่อยู่ตรงนี้เหรอครับ
ตั้งแต่มาเริ่มต้นเลยที่แต่เดินตามหา
ครับ
ครับ
ก็รู้สึกได้ว่าน่าจะมีสิ่งลี้ลับอยู่ตรงนี้หรือมีดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้
ครับผม ครับผม
นะครับนี่นะครับ ก็ขอให้ ไอ้ไข่หรือพี่ไข่นั้น ให้โชคลาภกับพวกเราด้วยแหละนะครับ